มีใครอยู่ไหมครับ <laughs> ถ้าไม่มีพิซซ่าถาดนี้ผมจะแดกให้หมดแล้วกลับบ้านเลยนะครับ <laughs> จะได้ไม่ต้องเฮียอะไรกัน
Am I in heaven or what?
อีก อยู่บนบ้านด้วยว่ะ ชั้น2เหรอ โอ้อะไรครับ ใครจะมาเหรอ โอ้นี่ไฟฉายกูแล้วเหรอเนี่ย มึงสว่างแค่นี้แล้วมึงโยนทิ้งไปเถอะ เอ้ยอย่าปิดไฟสิ อ๋อตาแดงเขาอยู่นิ่งๆใช่ไหม เฮ้ยใครแห่ เฮ้ย เปิดดิเฮีย เปิดดิเปิดประตู เออเจ๊ จะ สัตว์ ไอ้เฮียกูก็ว่าทำไมเดินไม่ได้ ว้าย มึงจะสั่นปากทำเฮียอะไรวะ เอ้ยยังตามมาอีกแล้ว วู้ เฮ้ยสัตว์เอ้ย มึงไม่มาจากทางนั้นเล่าไอ้เฮียมาดักหน้า